ชื่อจิโร่สังคำอะไรครับ
จิโรจน์
ครับ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
มีปัญหาสุขภาพ การงาน
สุขภาพเป็นยังไง
ก็ แสบร้อนขาครับ
แสบร้อนตามขา
ครับผม
อย่างเดียว
แล้วก็ชา
แล้วก็ชา
ชาด้วยทั้งร้อนขาและชาขา
แล้วบางครั้งก็ แล้วบางวันก็นอนไม่หลับครับ
อ้าว
บางวันนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับกลางคืน
คือนอนแล้วหายใจไม่ออกครับ
หายใจไม่ออกอีก
ครับ
นอนไม่หลับหายใจไม่ออก
ครับ
บางคืน
แล้วก็
ท่านเทวดา
มีกุมาร
มีเด็กทำแท้ง1คนกุมาร3ใช่ไหม
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วยังมีชูชกเหรอ
ครับชูชกสอง
กี่เป็นองค์สององค์เหรอ
ครับสององค์
องค์ใหญ่องค์เล็ก
องค์เล็กครับเขาให้มาแบบแขวนคอ
อ๋อองค์เล็กแขวนคอชูชกอีก 2มีฝังตะกรุด
ครับ ฝังตะกรุดของหลวงพ่อคูณ
ใช่ไหม ตะกรุดของหลวงพ่อคูณอีก
ครับ
คำถามที่1เด็ก1แท้งกับกุมาร อีก3องค์ยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ยอยู่ได้เลยนั่นแหละ
อ้าวชูชกองค์เล็กที่เอามาคล้องคอติดตัว2องค์ใช่ไหม
ครับแต่ไม่ได้ของครับเขาให้มา
ยังให้ผลร้ายหนดียังไงบ้างหรือเปล่า
ยังอยู่แหละท่านเอ๋ยจะพบมันเลยไหมเล่าแล
ไม่ได้พกแล้วครับ
ไม่พกแล้ว
ไปหมดแล้วครับ
พูดถึงว่าพบไม่ใช่พก
พกไหมพกชูชกไหม
โอ้
จะพบชูชกไหมเอ๋ย
โอ้
อ๋อไม่เจอแล้วไม่เอา
ไม่ครับไม่เจอแล้วครับ
ไม่ต้องการเจอ เดี๋ยวมันมาขออีก
ครับ
อ้าวณเวลานี้เขาจะทำบุญให้ชูชกแยกย้ายกันไปเลยต่างคนต่างไปคนละทาง
ครับ
ชูชกสององค์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เอาให้มันไปเลยหนา20 วันนั่นแหละครับ
ครับ
ชูชก20และเด็กอ่ะ ทำแท้งอีก1คนอ่ะกุมารนี่
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละ
กุมารอีก3อ่ะ
กุมารอีก3ใช่ไหมเอ่ยก็30 วันนั่นแหละ
รวมแล้วเป็น65วันไม่รวมพ่อนะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยมีตะกรุดที่หลวงพ่อคูณเขาฝังไว้ที่แขนมี อะไรเป็นผลต่อชีวิตบ้างไหมหรือว่ายังไม่มีอะไร
ไม่ควรเก็บไว้ในตัวท่านเอ๋ยมันน่าเลยจะเดือดร้อนหนาควรเอาออกเถิดครับ
อ้าวณเวลานี้ยังไม่ส่งผลอะไร
ครับ
แต่ถ้าให้แนะนำก็หลวงพ่อคูณฝังให้เองเลยเหรอ
ครับผมตอนนั้น
ไม่หลวงพ่อฝังให้บ่าหรือใครฝังให้
ลูกศิษย์ครับเพราะหลวงพ่อคูณเป็นคนเป่า
ลูกศิษย์
ใช่
หลวงพ่อไม่ได้เป็นคนฝังแต่ว่าลูกศิษย์ฝังให้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แต่ท่านเทวดาแนะนำว่าถ้าออกได้ก็ออกใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเอาออกจากตัวเลยนั่นแหละหนาเพราะเราเองนั่นแหละครับศีลห้าหนาก็บกพร่องนั่นแหละเอ๋ย
บางทีเรารักษาศีลไม่ได้
ครับ
เราทำตัวไม่เหมาะสมของก็จะตีกลับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาออกเอาไว้บนหิ้งดีกว่าใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเอาไว้บนหิ้งเลยดีกว่าหนาเอาใส่พานนั่นแหละครับดีกว่าหนาไว้ในตัวแหละท่านเอ๋ย
ตัวไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปเที่ยวไปกินเหล้าไปอะไรต่างๆมันยังมีผิดศีลอยู่ใช่ไหม
ไม่ผิดนะครับ
ไม่ผิดเลยศีลห้าครบ
เมื่อก่อนไม่ครบแต่เดี๋ยวนี้เลิกแล้วครับ
เมื่อก่อนไม่ครบ
<laughs> เมื่อก่อนไม่ครบ
อนาคตก็ไม่แน่ใจ
อนาคตนี่
เอาเป็นว่าเพื่อความแน่ใจเอาออกมาดีกว่า
ครับผม
ตามนี้
ครับตามนั้น
แล้ว ทำได้เมื่อไหร่ต่อเนื่องไปเลยใช่ไหม
ครับต่อเนื่องเลยครับ
ต่อเนื่องไปจากพ่อเลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้อยู่ยาวเลยตามนี้
4 5 6 5 110
45บวก
กับ65แหละ
65เป็น 110จบไปได้
110 110
เด็กยังไม่รู้ชื่อเลยท่าน
เด็กไม่ชื่อ
อ้าวใช่เว้ย
<laughs>
เด็กอีกหนึ่งคนชื่ออะไรก็ไม่รู้
เด็กชายหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบ
ครับหลวงตา
เธอเป็นลูกเขาใช่ไหม
หลวงตาแล้วจะไล่เลยยังไม่ได้ชื่อเลยอ่ะ
ลืมเบอร์ เป็นว่า เด็กชายหนึ่งคนชื่ออะไรกุมารสามคนชื่ออะไร
หนูชื่อกันไกลหลวงตา
ชัดชัย
กันไกลกันไกล
กันกายอ๋อ กันกายหนึ่งแล้วก็
ไส้เลยเนี่ย
กุมาร
ตัดไส้มันเนี่ย
ตัดไส้มัน
ตัดไส้มันเหรอ ด้วยเหตุผลอะไรเจ้าชู้เหมือนเดิม
เกลียดนะหลวงตา
เหรอ
ก็เฉยไม่สนใจไม่ใส่ใจ
เขาไม่รู้
เขารู้
รู้ป่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะมีผลตามมา
ใช่ครับใช่
คือรู้ว่ามีลูกแต่ว่าไม่สนใจไม่คิดว่าจะมีอิทธิพล ก็เลยแปะปวดแสบปวดร้อนตามขาตามตัวทำไม่ทำ
ทำ
นี่
ก็กรรไกรตัดเลย
กรรไกรจะแทงเลยใช่ไหมงานนี้ตัดด้วย
แทงตัดเลยแทงมันไม่ตายตัดมันขาดไปเลยหลวงตา
ตั ดเส้นเลือดตัดเส้นเอ็นไปเลย
ครับ
ตามนี้
ครับ
อ้าว กุมารชื่ออะไรบ้าง
1 2 3ครับหลวงตา
กุมาร1 2 3กินอะไรเลยสี่คน
กินครับหลวงตา
ว่าไป
กินทุกอย่างนะกินพิซซ่ากินเบอร์เกอร์กินไก่ KFC กินหมูปิ้งหมูหันหมูกระทะ แต่หมูกระทะทองแดงไม่กินกินหมูกระทะ
แม่กระทะทองแดงตามนี้
ปลากระป๋องก็ไม่กินแต่กินมาม่าเกาหลีได้หลวงตา
อ้าว น้ำหนมเซเว่นเสื้อผ้าเลย
ไข่เจียวไข่ต้มไม่กิน
น้ำหนมเซเว่นเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาครับ
เอาอะไร
เอาชุดนักกีฬาเลยเหมือนกันเลยหลวงตา
สี่ชุดนักกีฬา
ครับ
ครับ
กีฬาสี
เสื้อฟุตบอลก็ได้แต่ฟุตบอลน่ะหลวงตา
ชุดบอลสองลูก
ได้ครับ
บอลของลูก
อ้าว ชุดสี่ชุด ตามด้วยอะไรดี ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
ปล่อยอะไร
ปล่อยหอยขม4 โลกบ4 ตัวพอแล้วหลวงตา
โอเคสังฆทาน2 ชุด
สังฆทาน2 ชุดได้ครับ
ตามนี้
ถามก็หน่อยหลวงตารู้สึกผิดบ้างไหมเนี่ย
รู้สึกผิดบ้างไหม
รู้สึกผิดครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้นี่ไง
เมื่อกี้เนี่ยเหรอ
รู้สึกผิดถึงมาครับ
ไม่รู้เรื่องไงคน
เพิกเฉยไม่สนใจเลยหลวง
ไม่คนไม่รู้เรื่องคนสมัยนี้ไม่รู้เรื่องหรอกเอ้ยมีด้วยเหรอวะเอ๊ะ
คือรู้สึกผิดถึงมา
มันมีเด็กตามด้วยเหรอ อันนี้คนสมัยนี้เขาไม่รู้ไงเขาถึงหน้าตาเฉย แต่ว่าเวลามันทุกข์มากๆก็เลยหันมาถามตัวเองว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่าเจอคลิปปั๊บกูก็โดนเหมือนกันก็เลยรีบมาแค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่ครับดูคลิป
ไม่มีคลิปก็ไม่ได้เจอกันอีกลอยไปอีกนานเลยอีกกี่ชาติไม่รู้
ใช่
ไม่ต้องพูดตามหลวงตาหรอก
เสริมหน่วยเสริม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปตัด
มันก็ยังมีบุญอยู่ไงมันยังมาตามนี้ จะได้หมดเวรหมดกรรมกันทักทีหนึ่ง
ครับ
ตามนี้
ขอพูดครั้งสุดท้ายได้ไหมอ่ะ
พูดไปเลย
ถ้าปีเบี้ยวไปก่อนไม่ได้ตอนเที่ยวนี้นะหลวงตา
กันไกลเลยเหรอ
กันไกลตัดให้ขาดเลย
ทุกชิ้นทุก
หลวงตาคิดว่าจะตัดส่วนไหนก่อนดี
เส้นเลือดเส้นเอ็นตัดหมด
ไม่ คอเลยหลวงตาจบเลยทีเดียว
เอาเป็นว่าอย่าโกหกกันตามนี้
ก็วันนี้เลยครับเริ่มวันนี้เลย
หนูไม่ได้หมายถึงว่าวันนี้หนูหมายถึงว่ามาทำแล้วไม่ตั้งใจไงหลวง
ตั้งใจทำนะไม่ใช่มานั่ง คุยเล่นแชทอย่างนี้เดี๋ยว โมโหขึ้นเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่าคิดว่าจะจบการเจรจาแล้วจบเลยใช่ไหม
ใช่หลวงตา
จะหนักขึ้นหรือเบาลงก็อยู่ที่
ขึ้นเลยหลวงตา
การกระทำใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำดีเบาลง
ครับ
ทำไม่ดีหนักขึ้น
หนักขึ้น
โปรดจำ
ครับ
ตามนี้
ครับ
บ๊ายบาย
ครับหลวงตา
ไม่ได้
กันไกลลาก่อนนะ
สาธุ โชคดีโชคดี